สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to April Full Moon Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะบั้ม The Star Chapter Together ของ Tomorrow by Together กันนะคะ ซึ่งบั้มวันนี้เนี่ยเราไปซื้อมาจากร้าน K-pop Merch ที่อ่า Central World นะคะ เพราะว่าวันที่เราไปซื้อเนี่ยเป็นวันเกิดมาพอดี มันก็เป็นการเฉลิมฉลองเล็กๆน้อยๆสำหรับเรา เพราะว่าเราไม่มีเงินไปดูคอนเสิร์ตที่เกาหลีนะคะ แล้วก็ประกอบกับช่วงนั้นนะมันมีอีเวนต์ Lucky Draw ด้วยก็คือซื้อหนึ่งอัลบั้มได้สุ่มการ์ด ได้สุ่มการ์ดหนึ่งใบ เราก็เลยไปซื้อมาทั้งหนึ่งเซตเพื่อจะได้สุ่มการ์ดสามใบค่ะ เราเพราะว่าเราคาดหวังว่าเราจะได้เมนทั้งสามคนของเรา หรือก็คือลูกๆสามคนของเรา ซึ่งก็คือยอนจุนแทฮยอนแล้วก็ฮยุนไคนะคะ แต่ว่านี่คือผลประกอบการของเรานั่นเองค่ะ ได้ซูบิน บอมกิว แล้วก็ยอนจุนนะคะ ซึ่งเราก็ดีใจค่ะ เพราะว่าชเวลายอ่ะ มันก็คือชเวลายอ่ะ แต่ตอนแรกเราว่าจะไปหาซื้อหรือไม่ก็หาแลกน้องไข่กับน้องแทน แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เราพอใจในสิ่งที่เราได้มีอยู่ เพราะว่ามันคือการสุ่มด้วยดวงของเราเอง แล้วคือจะทิ้งจะแลกอันนี้แบบกับตัวคนอื่นไม่ได้เลยค่ะเลย เพราะว่าน้องน่ารักมาก ส่วนยันจุนเอ้ยส่วนบอมกิวก็คือหล่อมาก หล่อแบบหล่อ ส่วนยันจุนก็คือลูกน้อยของเรา ก็คือไม่ขายไม่แลกไม่อะไรทั้งนั้น เก็บเองรักนะคะ ซึ่งคือถ้าสังเกตดีอ่ะก็คือ Lucky Draw เนี่ยก็จะเป็นเซตเดียวกันกับที่เป็น benefit ของทรายของ K-pop Merch เนาะ อืม แต่คือเราอ่ะไม่ซื้อลุ้นทรายของ K-pop Merch ตั้งแต่ทีแรกฮะที่เห็นว่ากาการมันก็น่ารักดี เพราะว่า ดวงไม่มีค่ะ หนึ่งคือดวงไม่มี สองคือไม่มีขาทกเนาะ อืม โอเค เราก็จะมาแกะอัลบั้มกันเลย สามเวอร์ชันเริ่มจาก Awake H แล้วก็ Starlight แล้วกัน มันอ่านว่า H ใช่ไหมนะ เริ่มที่ Awake โอ้แกะอย่างไร อืม แกะเป็นพิซซ่าเลย ความงดงามอันนี้น่ารัก The Star Chapter Together I came back to life when you call my name. You saved me just as I was just shrinking away, fading, soon to be forgotten. It was magic that only you could cast. So now I call your name too, because you show me it is possible to be remembered forever to each other. And now, with my own magic, I carve your name into the world.
We are peculiar but beautiful, and beautiful because we are peculiar. Tonight we write our own fate, staying true to our authentic selves. A story called together, for us and for the world we choose to live in. Tonight, as I hold your hand and we gaze at the starry night, we will discover that the, the scars inflicted by the world actually resemble the stars. The stars of our promise sings our names. And from the edges inward, our world begins to glow. เอาจริงๆอ่ะ คือด้วยความที่มันเป็นจุดจบของเรื่องราวตั้งแต่แรกๆของทีเร้กเนาะ มันทำให้คนที่เป็น MOA มาหกปี รู้สึก overwhelm มากๆจริงๆ กับกับ comeback ครั้งนี้ แล้วยิ่งฟังเพลง Song of the Star คือแบบจะร้องไห้ คือมันเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมา มันกำลังเดินทางไปถึงจุดจบ ซึ่งจะทำให้เป็นจุดเริ่มต้นอันใหม่ เราจะมาแกะบั้มนี้กันเลย คือเป็นกล่องพิซซ่าจริงๆด้วย ขอโทษนะ เอามาแบบนี้น่าจะแกะสะดวกขึ้น แล้วก็ปกติการ์ดจะอยู่ข้างใน เพราะงั้นแล้วขอหา นี่ อันนี้ก็เป็น photobook เนาะ ไหนลอง คำขอบคุณที่เราอ่านไม่ออก ถ้าที่สแกนผ่านๆก็คือรูปดีมาก อันนี้เป็นการ์ด reverse ซึ่งน่าจะยังสแกนได้อยู่ น่าจะยังอยู่ในสาม สามเดือน การ์ดใครกันนะ ไอ้น่ารักจังการ์ดซูมิล่ะ Star Card Serene Power จริงๆอะ Star Card มีสิบสองใบใช่ไหม เราอยากจะเก็บให้ครบทุกใบ ซึ่งมันรู้สึกว่ามันจะยากมาก สิ่งนี้คือ อ๋อ โปสการ์ดเนาะ แล้วก็ สติกเกอร์ ว้าย ได้โปสการ์ดยอนจุนล่ะ โอ้ยดีอ่ะ แต่คือเราเป็นพวกบ้าอยากเก็บโปสการ์ดอันนี้ให้ครบเซต เพราะงั้นเราต้องไปหาซื้อ นี่ก็เป็น lyric เนาะ อ๋อ เป็น lyric แบบยาว อ๋อ ไม่ใช่แบบยาวด้วย แบบ แบบยาวแหละ อันนี้น่าจะเป็นโปสเตอร์ปะ มินิโปสเตอร์ ก็ไม่มินิเท่าไหร่ อย่างใหญ่ เป็นโปสพับเนาะ โอ้ ดีอ่ะ โอ้ย แผ่นซีดี สวยอ่ะ จริงๆ สวยอ่ะ สวยมาก เราดู มีความพอใส่เข้าไปแล้วอะต่อกันกับข้างบนได้พอดีเลย ถ้าเกิดว่าใส่ให้ถูกล็อกเห็นปะ สวยมาก สวยจริงๆ และนี่คือผลประกอบการของบัมแรก ที่บอกว่าบัมแรกเพราะว่าเรามีสั่งแบบ standard set ไปอีกหนึ่งเซตเนาะ โอเค เรียบร้อย ต่อไปเป็น H World เจ็ดร้อยหกสิบแพงมากทุกคน สวยงามตามท้องเรื่องมาก อ่ะ แกะ โอ้โห อันนี้คือเป็นอะไรก็ตามที่บอบบางมาก น้องดูจะพังได้ทุกเมื่อ ในนี้คือ คืออะไรอะ อ๋อ คือของสุ่ม ก่อนจะดูของสุ่มมาดูอันนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็น photocard เอ้ย photobook แบบเป็นแผ่นๆ นี่ เป็นแผ่นๆ เก๋อยู่นะว่าไม่ได้ แต่ แต่น้องคนนี้เยินมาก โอเค การ์ดใครกันนะ การ์ดใครกันนะ อ้า การ์ดไทยละ แล้ว แล้วอันนี้ ซ้ำล่ะทุกคน เซเนพาวเวอร์ซ้ำอ่ะ เสียใจอ่ะ ก็อันนี้เป็นโปสการ์ดเนาะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ ส่วนอันนี้ก็เป็น เฮ้ย ซี ดี เอช สวยอ่ะ ขอหมุนให้ มันควรเป็นยังไง อย่างนี้เหรอ ไม่ หรืออันนี้มันไม่ได้ เหมือน เหมือนอันนั้น อ๋อ มันกลับด้านเนาะ มันต้องด้านนี้ นี่น่ารัก แล้วก็อันนี้ก็เป็น lyric card เหมือนเดิม อ๋อมีข้างหลังด้วย อันนั้นไม่มีข้างหลังปะ คงจะมีแหละ น่าจะดูไม่ดีเอง แล้วก็สิ่งนี้เป็น โป๊สกะโป๊สพับเนาะโป๊สพับสวยอ่ะ เอาเป็นว่าดีทุกคน ดีมากจริงๆคืออันนี้ดีมาก จะเก็บ สิ่งนี้ โอ้ยเก็บก็ยาก เอาออกก็ยาก ทำยังไงถึงจะไม่พังอ่ะ ได้ละ นี่ก็คือเรียบร้อย struggle มาก แล้วคืออันไหนอยู่บนไหนอยู่ข้างล่าง อย่างนี้ปะ มันเก็บ มันเก็บมาแบบนี้ไหมอ่ะ เหมือนจะไม่ใช่ ไม่ ตัวบั้มต้องอยู่ข้างหน้าสิ ด้วยความที่มันเป็นชิ้นๆ มันเก็บยากมากเลยทุกคน โอเค เราไม่ต้องใส่ซองก็ได้มั้ง มันก็น่าจะกันฝุ่น ต่อไปเป็น Starlight World เนาะ Starlight อืม อันนี้คือไม่ต้องใช้คัตเตอร์แล้ว เพราะว่าน้องขาดมาอยู่แล้ว Star Card ขอเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำนะว่าละ อันนี้เป็นแบบธรรมดาละทุกคน ไม่ได้แบบแบบกล่องพิซซ่าหรืออะไร เดี๋ยวขอหาของที่แถมอยู่ข้างใน อ๋อ อยู่ในนี้ ไหนดูสิ photobook คือสวยนะ สวยมากเลยอะเอาจริงๆเราชอบเวอร์ชัน Starlight มากที่สุด คอนเซ็ปต์ Starlight อะ แล้วอันนี้ก็เป็น ซีดี เป็นซีดีอันเดียวที่แบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ แบบไม่มีให้หมุน ไม่เป็นไร อันนี้เป็นของทั้งหลาย โอเค Ethereal Harmony ไม่ซ้ำแล้วทุกคนดีใจมาก อันนี้เป็นโปสการ์ด ว้ายซูบินแหละ ดีอ่ะ ดีใจอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็น lyric เนาะ lyric video เอ้ย lyric โปสการ์ด ส่วนอันนี้เป็น โปสพับ โปสพับทุกคน ดีมาก สวยงามสุดๆ ไม่แล้ว แล้วการ์ดล่ะ อ๋อ อยู่ข้างใน <laughs> ซูบินอีกแล้วอะซูบินรักนี่มาก คือทุกคนจะต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วอะ เวลาเราเปิดอะไรอะเรามักจะได้ซูบินเสมอ ซึ่งไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไม เหมือนซูบินรักเรามาก รักแบบมากๆ แล้วเราคือเปิดการ์ดได้การ์ดเมนแบบน้อยมาก โอกาสเปิดการ์ดการ์ดทายอนยอนจุนแล้วก็ฮือใคร มีแต่น้อยแบบน้อยจนแบบเศร้าใจ โอเคทุกคนก็จบไปแล้วกับการ unboxing Standard Version ของ kpop Merch เนอะก็ถ้าชอบก็กดไลค์ ใช่ก็กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราในการหาแลกการ์ดเมนด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยจะมา unboxing อย่างอื่นให้ดูกันอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย